ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอีกสองวันก็จะเข้าหกสิบแปดแล้วนะคะดีเจดอกอ้อเมืองเลยหรืออลิสราพรเฟื่องอารมณ์ค่ะวันนี้เรามางานปีใหม่พบปะสังสรรค์กันที่บ้านใครคะดร
ครับผมก็เดี๋ยวสวัสดีกันท่านผู้ชมก่อนนะครับ
อ่า
วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ท่าน
ท่านดร
บ้านพลตำรวจเอกทวิชาติพลศักดิ์นะครับอดีตเป็นผู้บัญชาการภาคสามแล้วก็มาเป็นผู้บัญชาการภาคห้าซึ่งตอนนี้เรามาในนี้มาในฐานะของ
ค่ะ
สมาคมส่งเสริมการออมทองคำ ร่วมกัน จัดงานสังสรรค์ปีใหม่ครับผม
กับผู้สื่อข่าวนะคะ
ครับกับผู้สื่อข่าว
กับผู้สื่องานนี้ก็โอเคเรารู้แล้วนะคะว่าจัดเพื่ออ่าพบปะสังสรรค์แขกผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สมาคมและผู้ผู้สื่อข่าวต่างๆ
ครับ ครับผม
แต่อ้อได้ข่าวว่าสมาคมอ่าออมทองคำออมทองคำนี้มันเป็นยังไงคะดร
ครับสมาคมออมทองคำนะครับมาที่มาของสมาคมเนี่ยก็เกิดจาก
อยากจะทราบ
ในยุคหนึ่งเนี่ย ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ที่ที่ที่ทางรัฐบาลเนี่ยแก้ปัญหา โดยการ พยายามให้ประชาชนเนี่ยเก็บออมและสะสม
ค่ะ
นั้นรัฐบาลก็เลย สร้างของสมาคมเอ้สร้างเรื่องของการออมแห่งชาติขึ้นมา
ค่ะ
ทางเราสมาคมออมทองคำก็เลยได้รับอนุญาตตั้งแต่บัดนั้นมา
อ่ะอย่างสมมุติอ้อมีเงินร้อยสองร้อยนี่อ้อสามารถออมได้ไหม
ได้ครับผมห้าสิบบาทร้อยบาทก็เป็นทองคำได้เลย
อ๋อ แล้วคนบ้านนอกบ้านนาที่อยู่ไกลๆ
เรามีโอกาสได้ ได้เป็นได้มีทองคำครับ
คนบ้านนอกบ้านนาที่อยู่ไกลๆออมได้ไหมอ่ะน้องแม็กเชิญลูกๆเข้ามา
ได้ครับได้ครับอยู่ไกลๆอยู่ตรงไหนก็ได้เพราะเนื่องจากณตอนนี้โลกใบนี้
เชิญมาลูก ค่ะ
มันทั่วถึงแล้วครับเราจะมีที่ไหนมีอินเทอร์เน็ตที่ไหนมีสัญญาณที่นั่นสามารถที่จะออมทองคำได้ครับ
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่าบางคนนะคะที่มีเงินเอาไปฝังดิน
ครับ
เอาไปไว้บ้านเอาอย่างงู้นอย่างนี้โดนปล้นมั่งโดนปลวกมั่ง
ครับ
ฝังแล้วหายมั่งแต่วันนี้การออมทองคำซึ่งทางทางดรทางสมาคมก็จะมีลักษณะเหมือนแอป
ครับ
เหมือนแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันหรือยังไงคะ
คือ ทางสมาคมเราเนี่ยเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนการออม
ค่ะ
และทางสมาคมเราก็ได้มีวัตถุประสงค์คือ เปิดศูนย์ เปิดศูนย์การออมได้ทั่วประเทศ อันนี้นะครับอันนี้สมาคมวัตถุประสงค์ตามที่เราได้รับอนุญาตจากทางการมาประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะ ด้านกฎหมายนี่โอเคหมดใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ทุกอย่างครับใช่เพราะเราเราเราทำขนาดนี้เราต้องอิงกฎหมายเราจะเห็นว่า
ก็
ณตอนนี้ถ้าอะไรที่ไม่เอากฎหมายเข้ามาอิง แม้แต่ดาราแม้แต่ทุกคนก็มีความเสี่ยงในเรื่องของ อิสรภาพครับ
อ๋อเมื่อกี้ท่านดรบอกว่าเราสามารถขยายได้ทั่วประเทศ
ถูกต้องครับ
ทุกจังหวัดสามารถ
อันนี้วัตถุประสงค์ที่
เป็นธนาคารออมทองคำได้
เป็นลักษณะใช่ครับเป็นศูนย์การออม
อ่าเป็นธนาคารออมทองคำได้นะคะเพราะปกติเรามีเงินเราฝากธนาคารแต่ตรงนี้เราจะเป็นธนาคารออมทองคำ
นะ ครับเป็นศูนย์การออม ใช่ ครับ
อ๋อเข้าใจถูกต้องไหมคะ
ก็จะจะใช้คำว่าเป็นศูนย์การออม ได้จะดีกว่าเพราะว่าในเรื่องของธนาคารนั้นเดี๋ยวขอพัฒนาอีกระยะหนึ่งเราจะพูดในกรอบของกฎหมายที่ที่คุ้มครองเราครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ อ่าตอนนี้อ่ะท่านดรมีอะไรจะแนะแนวนะคะอันนี้น้องแบ็คนะคะลูกชายซึ่งท่านดรบอกว่า
อ๋อ ครับ
อ่าดียังไงอะไรยังไงให้มาช่วยด้านไอทีด้านอ่า
ครับผมก็น้องแม็กนี่เป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งถ้าถ่ายทอดกันในเรื่องของหลักการทำงาน
ทำงานด้วยหน่อย ค่ะ
น้องแม็กอาจจะมีเทคนิคหรือมีวิธีการได้ดีกว่าคนดั้งเดิมเพราะเนื่องจากณวันนี้
ช่วยคิด ใช่ช่วยคิด
โลกของอินเทอร์เน็ตและโลกของใบใหม่เนี้ยอย่างพวกผมเนี่ย ตามไม่ทันละ
ค่ะ
วันนี้เปรียบเสมือนว่าผมต้องมาพึ่งน้องๆแล้วเปรียบเสมือนว่าเราต้องมาเรียนรู้ใหม่หมดเลย
ค่ะ ไม่รุ่นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่มาเป็นหนังเรื่องเดียวกัน
ครับผม ฮะ ครับ
เราจะนำอดีตมาเป็นปัจจุบันนำอนาคตมาเป็นปัจจุบันย่อโลกทั้งใบมาอยู่ในมือเรา
ครับผม ครับพี่เยี่ยมมาก
นะคะ
พี่สุดยอดครับ
ค่ะ นะคะวันนี้ดีเจดอกอ้อเมืองเลยนะคะก็อยากจะฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านไม่ว่าสื่ออะไรต่างๆนะคะองค์กรต่างๆถ้าท่านคิดว่าคิดอะไรไม่ออกนะก็ร้อยบาทสองร้อยบาทท่านสามารถมาออมกับ
นะฮะ
สมาคมทองคำของประเทศไทยนะคะ
ครับ ช่วยแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเราได้
อ่า ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็ฝากนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านดรมากค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
อ่า
ผมเองยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำ
ได้ ตังก็ได้ ของขวัญก็ได้ทำไมดวงแดงดีแท้ตังสแกนแล้วเปล่า
ก็ยก หรือเอาแบบพวก หรือเอาแบบพวกฮาร์ดคอร์ ล็อกแน่นอนถนัดเรื่องเลยฟังแล้วเพลิดเพลินกระตุ้นอารมณ์
ฮิปฮอประพบ อาร์ แอนด์ บี เฮ้ยฮิปฮอประพบ อาร์ แอนด์ บี ก็ฟังดูดีทำไมไม่ขอ
เธออัดวิดีโอไว้เปล่าวะ เดี๋ยวเราจะไปสนุก
น้องอาวละงามละอ่อนเยอะ
ที่โรงงานเราอ่ะ
น้องอาวละงามละอ่อนทำไมกันหนอมาขอพรอ่ะฟังแล้วผมจะทำอย่างไรกันดีดังมาพอ ทำเนียทำเนียละพ่อไว้สากรลำบ่เป็นมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนที่เดือดร้อนเดือดร้อนอย่านอนค่ะทางออกมาห้าบอลแต่กะลาอยากกอมอน
แม่กระจายอยากก็บ่น
พอทุกครั้งก็สุทำ
พอ ก็จงอภัยควรได้เข้าใจข่าวร้องมา
ขาร้องมา ขา
ข่าวร้อง
ร้องมา กลับมาอีกครั้ง รับรองได้ฟังก่อนรำสนอหู ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเป็น มาฟ้อนให้ได้ดู แต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้เลยคุณหมอ
ซ้ำนี่น้องซ้ำนี่พ่อไว้สากลต้องบอกเป็นละมาละเดือดร้อน เดือดร้อนที่เดือดร้อนเดือดร้อนอย่าดองหากทางออกมาก็แก่กระจาอยากขอหมอลำไม่พอคงทำขอจงอภัยส่วนใจทนใจหาล็อกบาง หาล็อก บาง
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นยังไงจะมาขอหมอลำหมอลำดีขอลำจังใด
โย โย
แต่ฟังเขาก็ยังไม่เข้าใจ
โย
ถ้าใครสิลำได้บ่เดียว
โย
เพราะเพ่งก็กะดี ย่อ เพ่งแล้วก็เพ่งแล้วก็มี จังซี่ก็เป็นยังมาขอ หน้าตากับผมงามละออที่จะมาขอหมอลำกันด้วย
ถ้ามาอีกครั้ง รับรองได้ฟังหมอลำสนุกหู ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเป็น มาฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้เลยคุณหมอ กระตังมาพอ จำนี่น้องจำนี่อะขอไว้สาก่อนอารามบ่เป็นมันตีเดือดร้อนเดือดร้อนที่เดือดร้อนเดือดร้อนน้องก่อนหากออกมาให้วันแรกกะกาอยากขอมอละพอถูกเขาก็ขอจงอภัยคืนรอบต่อไปละสิสาวแน่แล้วที่ขอลาแจวไปก่อนเด้อขอ
รอรอรางวัลจากพี่ลุงอยู่ นะ ครบติดไว้ก่อน
ลาก่อน ไปก่อนเด้อ
สุดยอดขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับผม สุดยอด
เดินเข้ามาสุดท้ายมา งัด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 โอ้โห งัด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  งัดทั้งข้างหน้าทั้งหลังนะคะไม่รู้จะมองตรงไหนก่อนเลยนะคะ อ้าวลืมรุ่น เฮ้ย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 ขอฟันอีกได้ไหมคะด้านหลัง แต่งตัวมาดแมนหุ่นป้าดาราโปยแต่งตัวมาดแมนหุ่นป้าดาราโปยมองหุ่นมาดทองบักหักแทงนัว ตั้งบ่อยากอายตอนน้องน้ำโอ้โหแดนเซอร์เราอยากอายตอนน้องนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นสีอะไรแค่น้อง บอกทำไมหรอ เฮ้ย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  กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใจโน กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใจโน ดูหน่อยใส่แม่สไตล์รุ่นเปิดหน้าตามมาปลอบคงจะเย็นเนาะน้องเห็นแล้ว คงจะเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกโอ้ละคนหลง ลืมหัวซิบลืมหัวซิบ โอ้ โอ้นั่นนั่นได้ได้ได้ไปแล้วนะเฮ้ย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  โอ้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 ลืมหัวซิบลืมหัวซิบโอ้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 ลืมหัวซิบลืมหัวซิบลืมหัวซิบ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  โอ้ฮะโอ้ ลืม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 หัวซิบลืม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 หัวซิบลืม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 หัวซิบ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  โอ้ เจ็บมา อันนี้รูดซิบเหรอลูก ซิบทำไมยาวจังพี่เขาถาม เฮ้ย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  เฮ้ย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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบโมงมาชมมาคักแทนนอ สั่งบอยากอายตอนเมื่อนำคุณ สั่งบอยากอายตอนเมื่อนำคุณสาวกางเกงในสีเขียวสีเขียวด้วย มา โม ชมรมผู้อำเภอน้ำตา มาเด้อ มา โม เฮ้ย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  อ่ะจบเพลงแรกแล้วนะคะจะบอกว่าเพลงที่สองเป็นต้นไปนะคะ เฮียดำรงชัยนะคะบอกว่ามีรางวัลให้สำหรับคนที่เต้นมันที่สุดในงานนะคะ เฮ้ยเฮ้ยอยากได้รางวัลนะคะลุกขึ้นมีแมวมองด้วยนะคะ อันไหนขอดูหน่อยโอ้โหด้านหลังเริ่มมันแล้วนะคะด้านหลัง เฮ้ยเฮ้ยด้านหน้าอย่ายอมนะคะ เฮ้ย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 โอ้โห ยายแหลมเฮยตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จังมา พอหนุ่มต้องละเล่นกูเยื้องกายละชักเรียงรายไม้ไปดูของนี้ พอลมหนาวเอาพัดมายามราตรียายแหลมโซฟีก็ออกมาตีละรำ ชีวิตยายแหลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟ้องแกเราความลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาลายเต้นก่อนวันคืนเราต้องไปยืนละเลงอะไรเราทำเพลงด้วยในจังหวะดีๆไม่อยากขอทีก็คือละเกียกะตัง
ไปไปแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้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  ได้รางวัลยังได้รางวัลยังมีคนได้ไปแล้วนะคะด้านหน้าทางนั้นเลยอยากดูด้านหลังบ้างจังเลยได้ไหมคะเอาด้านหลังเออเฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้แม่คนสวยมาแล้วนะคะ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามาด้านหลังมาแล้วนะคะ บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจำท่าได้ไหมหมดเดียวแรงเฝ้ารังไม่โลกคอยนั่งละพัดเวียมา เป็นอาชีพละที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจวแมวสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาละปันละพง ยินดีต้อนรับแสดงแดนเซอร์ใหม่ด้วยละกันนะคะทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ แมวมองยังดูอยู่นะคะ มีพายกระซิบมาใหม่นะคะว่า รางวัลโต๊ะละคนนะคะโต๊ะไหนเต้นได้รางวัลนะ เฮ้ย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  แจกทุกคนทั้งโต๊ะด้วยนะคะ บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวเสียเก่าเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงก็รักไม่โลกคอยนางโต๊ะกลางได้ไหมโต๊ะกลาง เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจวแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาละพัดละพง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โต๊ะไหนเต้นมันสุดนะคะรับรางวัลทั้งโต๊ะเลยนะคะจะบอกให้นะคะ